คิดว่าไม่เจอแล้ว มาจ้ะเพื่อนๆ คิดว่าจะไม่ได้เห็ดนะวันนี้นะ เพราะมันสิบองศานะ ดูเหมือนจะมีสัญญาณว่านิ่มนะ เดี๋ยวเราตัดขาทีเดียว โอ้โห เพื่อนๆ เป็นโพรงเลย แต่ว่าเดี๋ยวไปตัดขาเอาเนาะ กินได้ก็เอา กินไม่ได้ก็ทิ้งนั่นแหละ เพื่อนๆดูดิ โอ้โห เกือบมองไม่เห็นนั่นนี่ นะ <laughs> เกือบมองไม่เห็นเธอเลย เออ ซ่อนแบบว่ามองแทบไม่รู้เลยอะ อะไรมาเลย มีสักกี่ดอกเดี๋ยวมาลุ้นกันนะ ออกมาก็แบบแทบจะไม่รอดอยู่แล้ว ตัวรอกินก็เยอะนะ รวมถึงคนด้วยนี่แหละ <laughs> หนาวหนาวเพื่อน สิบองศาหนาวจริง ใส่เสื้อกันหนาวมาเก็บเห็ดนะนี่ มีอีกไหมนี่ ไม่มีแล้ว ดอกเดียวนี่แหละเพื่อนๆเอ้ย ได้อยู่ดอกเดียวนี่แหละ ดอกนี้ ได้เวลาแล้วเก็บ ขอมีดตัดนะ แป๊บนะ เอาเพื่อนมา อืม อืม เพื่อนๆนี่ กรุบกรอบนะ เห็ด เห็ด เห็ดผึ้งชนิดนี้กรุบกรอบมากจ้ะ หายากแหละ นี่ได้สองดอกก็ถือว่าโชคดีแล้วจ้ะเพื่อนๆ สองดอกนี้โชคดีเลยเรา โชคดีเลยเพื่อนๆ ได้สองดอกเลย ตะปุตะปิเลยจ้า ดอกกำลังกินเลย เพื่อนๆเห็ดมะนาวเนี่ย หรือว่าเห็ดซิตรูนนะนะ มันจะเยอะมากเลยจ้ะ ที่ป่าเนี่ย กินได้นะจ๊ะ ใน ในเว็บของสวีเดน เราต้องลอกเมือกเนี่ยออก เราไม่เคยทำอ่ะ ก็คือ เนี่ย มันเป็นเมือกๆนะเพื่อนๆ เราดึงให้ดู เนี่ย มันเป็นเมือกอย่างเงี้ยจ้ะ เห็นปะ เนี่ย ดึงออก มันเป็นลื่นๆน่ะ <laughs> เนี่ย <laughs> นี่จ้ะ เห็ดมะนาว ไหนอะ ไปไหนแล้ว นี่นะ อ่า นี่จ้ะเพื่อนๆ นี่ เห็ดผึ้งหวานแหละ มอมเลย แดดมา แดดมา มีดอกเดียวนี่จ้ะ โอ้ ได้อยู่ดอกหนึ่งก็ยังดีกว่าไม่ได้นะจ๊ะ ดีกว่าไม่ได้นะ อืม นะ มองแทบไม่ออกเลยนะ มาจ้ะ คำก่อน ยาวไหม ใช้ได้อยู่นะ อืม อืม นั่นนี่ โอ้ย ดอกเบ้อเร่อเลยเพื่อนๆ ขอเอาตรงนี้ออกหน่อย อืม มาดู อู้นี่ เอารากออกไปแล้ว เห็ด เห็ดชนิดนี้ส่วนมากจะดีนะ เนื้อแข็งกรอบ สงสัยฟันทากอะไรพวกนี้มันกินไม่ไหวจ้ะ มันกรอบมากนะ นี่ กรอบอย่างกรอบเลยเห็ดชนิดนี้นะจ๊ะ จะเพื่อนเพื่อนหมานหมานสิบดอกเลยจ้ะ นี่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  เอาเลย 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 มีอีกไหม ไปรวม ไปรวมจ้ะ ไปรวม ค่อยเดินนะจ๊ะ เดี๋ยวเหยียบ ที่เรามองไม่เห็นเขาจ้ะ แต่เราเห็นหลายๆดอกแล้วเมื่อกี้นะจ๊ะเพื่อนๆ ไป ค่อยๆย่อง ค่อยๆย่อง วันนี้แสดงว่าเรามาก่อนนะ ดีใจมากเลยเพื่อนๆ นี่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  นี่ดอกนี้ นี่ดอกนี้ ดอกนี้ ดอกนี้ นี่ ไปรวมไปรวม โอ้โห ทากเลื้อยเลย ดูดิ ทาก โอ้โห ไม่ยอมออกด้วยนะ เดี๋ยวค่อยออกแล้วกันทั้งนั้นน่ะ นี่จ้ะเพื่อนๆ โอ้ นี่นี่นี่ นั่นนี่ แล้วก็ตรงนี้อีกเพื่อนๆ โอ้ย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  เดี๋ยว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  เดี๋ยวนะจ๊ะ เดี๋ยวนะจ๊ะ เห็ด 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 เดี๋ยวรอแป๊บนะ มาจ้ะเพื่อนๆ ค่อยเก็บ แต่ก็ต้องรีบหน่อยนะ เดี๋ยวเขามา เจ้าของเขามาไม่ถึงคนที่เคยเก็บประจำ ตรงนี้เพื่อนๆ นี่จ้ะ เห็ดอร่อย หายากนะ เราไม่ค่อยได้กับเขาเราเห็ดเนี้ย ดอกใหญ่มากเลยเพื่อน อย่าไปรวมก่อน เอา นี่เพื่อนๆ เกือบไม่ทันนะ มา เก็บเลย อุ้ย จะได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวเราเอานะ เราเล็มเอาเพื่อนๆ เราเสียดาย เอาลากเขาไว้เนี่ย นี่ เดี๋ยวเล็มเอาจ้ะ กล้องเราไหลเรื่อยๆเรื่อยๆเลยตอนนี้ เพื่อนๆเดี๋ยวนะ มาจ้ะ เดี๋ยวเล็มเอาจ้ะ เสียดายเห็ดนี้มันอร่อย เนี่ยเห็ดเนี้ยอร่อย ขนาดมีมีแสงอันเนี้ยยังมีตัวมาตอมเราเลยนะเนี่ย <laughs> มาจ้ะ โอ้ยกล้อง นั่นนี่งามงาม มันงามมากนะเห็ดเนี้ย อย่างงามเลยจ้ะ มาจ้ะ ลึกมากเลยเพื่อน ขามันลึกมากเลยนะ นี่จ้ะเพื่อนๆ ที่เดียวกันเลย เพื่อนๆที่เดียวกันเลยจ้ะเห็ดชนิดนี้หากินยากนะจ๊ะ มันหัวมันจะสีออกแดงๆน้ำตาแดงเลือดหมูเงี้ยนะ หากินยากมันกรอบมากเลยนี่ทากนี่ชอบมากเลยแหละ เดี๋ยวเราก็ต้องเอาออกอีกทีหนึ่งตัวทากเยอะมากเลยจ้า นี้เพิ่งได้ครั้งแรกนะเยอะแบบนี้นะไม่เคยได้แบบนี้เลยจ้ะเห็ดเนี้ย ขอบอกนี่สิบองศานะจ๊ะ อากาศสิบองศา โอ้โหเพื่อนๆมองมาแต่ไกลตกใจหมดเลยดูดิ นอกจากจะกินไม่ได้น่ากลัวแล้วดอกมันก็โอ้โหอันนี้เหมือนอะไรเพื่อนๆเหมือนอะไรคะเห็ดพิษดอกนี้เนี่ย ดูนู่นดิ โอ้ยน่ากลัวละสีสันเขาอะ อืม